ครับสวัสดีครับสวัสดีตอน บ่ายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกเนี่ยนะครับ ก็ มีโอกาส มาแวะนะครับผ่านมาทาง ตลาดนัด คำยาแดงนะครับยามมื้อแลง นะครับยามมื้อแลง บ่ายๆแลงๆเนี่ยเลยมาแวะเบิ่ง นะครับมาเบิ่งว่าของป่ามีหยังแน่ นะครับ ก็ได้แต่เบิ่งซื่อพี่น้องเห็ดเพาะกิโลละหกร้อยว่าซั่น มันก็เกินไปอยู่กิโลละหกร้อย เลียดก็บ่มีพ่อน้อย
เอาไปขอนำอันเขียงหมูเขียงเนื้อก็ได้ตัว อยากได้เลือด
โอ้ยมันของบ่มีเลียดมีหยาง
เออเนาะอยากได้เลือดเนาะไปขอ เขียงหมูเขียง
แต่เนื้องัวแท้ๆเขาเลี้ยงอยู่ เป็นปีสองเอ้ายังคือ ง่ายขึ้นจังซั่นเนาะหมอนี่ เป็นปีสองปีเขาจังได้ขายเขาก็ขายกิโลละ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยนึง เอ้าโอ้ยบ่ได้เรื่องละ พี่น้องนะ ข้ออ่อนนะ โอ้ยละ อันนี้เฮ็ดไว้นี่แม่จักสดบ่สดเว้ยหลับกันมาจะว่าจักทอด อ๋อสดสิมาฮอดเฮา เนี่ยไปแกงอยู่ถึงซุ่มหนึ่งเน่าซุ่มหนึ่งสดเนี่ยมันโอ้เสียอารมณ์นะครับมันเลือกบ่ได้ สรุปแล้วก็ได้แต่เบิ่งซื่อนะครับ แพงโพด
มาแล้วกันบ่ได้กินเนาะก็สิเหม็นเนาะ
เฮ็ดปลาแดกก็บ่ได้เนาะ
เนาะเอาไปลองเบิ่งเสียงบ่คนเป็นคนเฮ็ดเด้
ไป
คือบ่เฮ็ดลองเบิ่งแหน่ปลาแดกเนี่ย
ปลาแดกเฮ็ดพอ
เออ มันมีคนเฮ็ดเป็นสิ
อันนี้ก็ไปเก็บมาตัวนี้
แซ่ บ คนจะได้เลียนแบบเราลองเฮ็ดลองเบิ่งในเปียงซื้อเฮ็ดก่อนเอามาเฮ็ดปลาแดก
อืม มันก็ กิโลละหกร้อยแต่ปลาซื้อปลา บูตัวละ หกขีดก็กิโลละร้อยห้าสิบนึงเนาะ
เอาปลาบูกับเห็ดเพาะมันคนละซื้อปลาบูหาง่ายอยากไปกินยามใดก็ได้เห็ดเพาะอยากกินยามใดบ่ได้กินเล่นตั้งแต่ตอนนี้อยากกินยังกินบ่ได้แล้วมันเน่า
คือกัน นี่ล่ะสิผ่านไปนี่ละพี่น้องอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับบ่
ไปเก็บเตะ
บ่เจ็บดอกบ่ บ่เจ็บแล้วมันรู้สึกว่ามันสิลำบากอยู่ตอนนี้ แล้วบ่ขึ้นไปหาเลาะซ้ำดอกตั้งกันอุทยานแห่งชาติน้ำพองทั้งหินช้างสีนี่ ปล่อยเขาเจ้าเจ็บไปซะก่อนนะครับ มันออกคักๆก่อนจังสิไป
ไม่ต้องเก็บหมดก่อนนั่นปะ
เออเก็บหมดก่อน เจ้าเซาอยาก ยามใดพุ่นเราก็จั่งไปเก็บตั่ว บ่ทันเขาเจ้าดอกตื่นสายๆ ไปแต่ตีสี่ก็ไปก็บ่รู้จักหม้องสิไปคือเก่า เนี่ยโคกซ้ายมือเรานี่เห็ด หาเลาะเอานี่จักหน่อยนี่เห็ดไคเห็ดหยังนี่เกิดเต็ม เลาะฝั่งเขื่อน นะครับมื้อนี้สิพามาเลาะฝั่งเขื่อนจักหน่อย นะครับมาแวะตลาดนัดไปเลาะฝั่งเขื่อน อุบลรัตน์นะครับโดยใช้เส้นทาง อุทยานแห่งชาติ น้ำพอง เดี๋ยวมีโอกาสได้พาไปเบิ่งอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะครับเมื่อนั้นไปสกายวอล์กบ่ได้ไปเบิ่งด้านหลังสุดนะครับพาขี่เรือเล่นจักหน่อย มื้อนี้ว่าง
ว่างสิมื้อนี้
บ่มื้อนี้
ยังว่ามีมื้อใดว่างๆอีกอยู่
มื้อนี้มันมัน มันค่ำครึ้มฟ้า
เอานี่เด้ปลาเห็ดปลาอีหลอกแหมหลายเสียเหลือเกินเขาเจ้าเก็บไป
แม่น ก็หม้องนี้ล่ะเขาเจ้า
เห็ดเพาะมันก็ออกจั่งซี้ล่ะ
มาเก็บก็ได้นี่เด้ พายกระต่ายย่างอยู่นี่เด้ถือย่างอยู่นี่
น่าได้กำอยู่นี่เด้อีหลอกกัน
อืม
มันก็หลายเกินกองจุ่มกลุ่มอยู่
แม่นบ่ โอ้ยอีหลอกน้อย น้อยก็น้อยโพดน้อยก็อย่าไปเอามันเถาะ
น้อยแล้วบ่เอาข้อยบ่เอา
มันบ่แซ่บ
เจ้าก็เอาคือเก่าอีหลอกใหญ่บ่มีดอกมีแต่อีผู
ให้เอาอีหลอกอีหลี อย่าสะเบาไปเอาอีง่อมอีง่อมก็
บ่มีตัวแถวนี้มันบ่มีดอกอีหลอกอะอยู่เทิงภู
มีแต่อีง่อมบ่
แม่นแล้ว
มันลำน้อยนะกินบ่กระเทินสิแซ่บแล้วเบิ่งแล้ว
ส่วนส่วนมาก
ว่าสิซื้อไปลวกกินกับแจ่วอยู่ดอกบ่ว่าสิแกงดอก
อ่า กินได้ดิ
เอาลวกกินกับแจ่วเอาคือกันกับอีผุกเนาะลวกกินเนาะกับแจ่วกับป่นเนาะ
เออ
แต่แกงยังได้ภาษาลวกกินบ่ได้
ไม่ไม่คือลวกเข้ามาลวกหนูย้านมันคันแหม
บ่แม่นลวกกับต้มนี่ล่ะ ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็จับจุ่มปูดลงไป กะว่ามันสุกแล้วเอาขึ้นมานอกน้ำเย็นกินเลย กับป่นกับแจ่วไว้แต่กินใส่ถุงไว้ แซ่บคือกันพี่น้อง มันหั้งลำน้อยโพดก็เลยโอ้ยขี้คร้านปอกเด้อเบิ่งพอกระเทิน ได้แต่เบิ่งซื่อๆถ้ามันหาเก็บเอาก็สิเอาอยู่ดอกว่ามันบ่ได้ซื้อ <laughs> ได้ซื้อลำน้อยโพดก็เลยโอ้เสียความรู้สึก ไปปอกมันสิแคะแหงใบว่าซั่นว่ามันเกิดตั้งแต่
อีหลีพร้อมปู่พร้อมย่าพู้นล่ะ
แก่แล้วแหมเขาเจ้า
เออแก่บักคัก
เราก็เห็นสมัยซุมื้อนี่
ใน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 บางครั้งเอาไปกินก็กินเอาไปเฮ็ดกินมันก็กินบ่ได้มันแข็ง
แม่นเราก็เห็นสมัยซุมื้อนี่ล่ะกินสมัยกี้โอ้ย
เอาไปต้มแกง บ่เอาดอก
ใบบ่สู้รูปซีบลีบดอกบ่สู้รูปซีบลีบจั่งใด๋สิไปหาเอาเนาะ
บ่อึด จั่งซี้บ่เคยบายจักเที่ย
ลำต้อง นิ้วโป้มือขึ้นไป อันนี้อิหยังส่ำนิ้วก้อยก็บ่เท่อห่าลางลำเอามาขายส่ำนิ้วมือเราก็บ่เท่อ ดึงมาเบิดใบจนเหลือง ช่วงนี้ก็อยู่บ้าน ผือนะครับบ้านหนองผือบ้านผือดอนกอก นะครับอำเภอหนองเรือ เขตอำเภอหนองเรือเด้อนี่ จังหวัดขอนแก่นนะครับเลาะฟังเขื่อนไปเสียนี่ละ ช่วงบรรยากาศ ตอนแลงๆนะครับเลาะริมเขื่อนเนี่ย เป็นจังใด ฝนตกแล้ว บ่ได้มาโดนแล้ว วันแต่สงกรานต์หน่อยติฮะ มาทางนี้เนาะ
แม่น
หืม
แม่นแม่น
อืม แต่ฝนบ่ทันตกพุ่นนะอ้าวจนจนฝนตกมาเนี่ย ตกหลายเที่ยแล้วนะครับ บรรยากาศก็น่าสิร่มรื่นขึ้นกว่าเก่า โอ้ฝนตกก็เศร้าตัวนี้แหม บ้านฝนบ่ตก แถวนี้ ฝนตกแลนอันนี้สิ เอิ้นฝนตกแลน แลนผ่านซื่อ ก็ ดินละลายนี่ ทางลาดยางก็โหง ถ้าเป็นทาง หินแห่เฮานี่พอละลายนี่ แบบนี้ ภาษาไทยเพิ่นมีฝนตกเป็นแห่งๆ เขาสิว่าจั่งซั้นเวลาเฮาข่าว โอ้เกี่ยวข้าวตัวนี้แหม
อยู่ไส
เอ้าหุ่นติว่าหั่น ว่ามันคนแหมโอ้ยเนาะ มาเฮ็ดคือตายมัน
สมพ่อถามบ่ปากนั่นติ
อืม ข้าวเหลืองเต็มทงอยู่เอาหุ่นไปไว้แล้วว่ามันคนยืนถือเกี่ยวอยู่บ่แม่น ว่าตัวหน้าปัง ถ้าแสดงว่าถ่ารถเกี่ยวว่าถ่ารถเกี่ยวแต่เกี่ยวมือเด้เนาะ ป่านนี้ว่าทันเกี่ยวอยู่จนเหลืองเบิดแล้ว ไปเฮ็ดแนวบ่ เข้า เฮ็ดตัวมันตัดแต่เหิงหาเอ้ย คือตัดวะ เออ อ่ะเขาเขตอุทยานแห่งชาติ น้ำพอง
อะไรก็เชี่ยวชม
เนาะครับ
มองนี้นะมองเขาเจ้าหายีหลอกไปขายนะคะ ยีหลอกหลายซะเหลือเกิน
แล่นขึ้นเนิน รถเริ่มแล่นขึ้นเนินแล้วนี่เห็นบ่เนี่ย จักน้อยก็ฮอดหยังก็ผา
สระโสด
สละโสดเด้
แม่น
เออ
ผาสระโสด
ถ้าผู้ใดบ่ทันได้สละโสดก็
สระโสดแม่เนาะเรียกผาพบรักว่ะ
สละโสดสละโสด
นี่ไงผาผาสระโสด
นี่เด้ ผาสละโสด
เออ
นะผู้ใดบ่ทันได้สละโสดก็มาสละโสดอยู่ผานี้
มานี่สิได้สระโสด <laughs> มานี่เราสิได้เจอเนื้อคู่นะคะ เจอสิ้นสองตอนมันเถอะ
เนี่ย
มานี่มาพอสิ้นสองตอน
เห็นบ่ ผาสละโสด
อืม
เดี๋ยวแวะเข้าไป อ่านป้ายมันจักหน่อยพี่น้อง
อ่านไป
ป้ายผาสละโสดนี่ล่ะ ที่ว่าตัวกัน ว่ามันตัวได้นั่นน่ะนั่นสละโสด จริงๆ พุ่นน่ะ
เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะหมองนี้เนาะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง
เพื่อน อืม เห็นบ่
เป็น อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะคะ นะคะเป็นจุด ผาสละโสดอีกต่างหาก
บรรยากาศกะ
เป็นจุดชมวิว
เออนี่แหละคือเห็นแล้วพี่น้อง
สีฟ้าก็มี อันนั้นคือน้ำเขื่อนนะคะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ นั่นคือน้ำเขื่อนอุบลรัตน์
อ่ะเดี๋ยวเดินทางต่อ
พอหอมปากหอมปากหอมคอไป ยังไงวัยรุ่นพุ่นน่ะสูบยาทวนทวนอยู่ก็ไปใกล้เขาดอก
ก็ นั่งอยู่นี่ก็บ่เห็นผู้หญิงอยู่นำจักคนเลยล่ะไปจั่งใดเบิดผู้หญิง
มานี่แล้วยังสิไปพ้อเนื้อคู่
มีแต่ผู้ชาย มีแต่ผู้ชายเด้นี่
ยังสิไปพ้อเนื้อคู่มันมันเป็นบางเทื่อตัวบางเทื่อเฮามาเฮามานี่สิมาพ้อแต่ผู้หญิงเด้
มันสละ โสดอีหลี แม่นบ่
อ่าเด็กน้อยผู้หญิง
อันนี้สละโสดแท้เด้บ่มีผู้หญิงจักคนเนี่ยอยู่นี่เอานั่นก็รถเก๋งคันนั้นก็ผู้ชายสองคนนั่นเอา
อ่ะทีนี้มาพ้อ โอ้ โอ้นั่งกินเบียร์
มอไซค์อยู่หั่นแม่นมีแต่ผู้ชายเบิดโอ้แปลกผาสละโสดแนวใดอีก โสดอีหลีอ่ะ
กลับไปฮอดบ้านพุ่นล่ะยังสิไปพ้อเนื้อคู่
เอา เบิ่งเอา ถูกต้องแล้วสละโสด
ทางมื้อนี้ก็เลาะ เลาะน้ำนะคะ เลาะริมเขื่อน
ผ่านซื่อเส้นเฮาเนี่ย ชุมชนเขา
แถวนี้ถนนแตกเลยนี่
เส้นสัญจรไปมาระหว่างอำเภอ
เอาคันนี้จอดหาปลาหรือจอดเก็บอันอีดอกหน่อย
นี่หาหอยนี่ ซ้ายมือเฮานี่
ลงไปหั่นติ
เออฟังเขื่อนนั่น เนี่ยเห็นบ่จอดพุ่นหัวซุปน้ำข้างทางมันแม่นเบิดลงไปหาหอยหาปูนี่ก็นั่งกิน
โอ้สิยาก
อยู่นี่พอถังน้ำแข็งแสดงว่าเมาแล้วเนี่ย
มาเป็นแก๊งแก๊งอิหยังเขาแต่งตัวเหมือนกัน ปูสิหายากอยู่ดอกหอยหาง่ายอยู่
นะครับบรรยากาศ เลาะริมเขื่อนตอนแลงๆสิประมาณนี้พี่น้อง
อืม หม้องเอาลงรถจอดดี
แถวนี้ ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาปีมหันท่วมเบิดนะครับรถแล่นบ่สามารถแล่นได้เด้ครับเนี่ยเส้นนี้ นะครับอยู่เป็นประมาณสักสองเดือนที่น้ำท่วม
อืมงัวน้อยพู้นน่ะ นอนจุ่มกันอยู่โอ้บรรยากาศก็ดีดีสนามเด็กเล่นพู้นน่ะสนามงัวเล่นเนาะพู้นน่ะเขานอนจุ่มกันอยู่ โอ้โฮ จะมีความสุขแต่เนาะเดี๋ยวนี้ฟ้าวพากันนอนโลดอีกจักหน่อยน้ำสิมาท่วม เออต้นไม้ซุมใหญ่ๆมันหายไปไสหมดซุมอันนั้นน่ะ
ตาย
นั่นล่ะตายแล้วซากมันไปไสเขาเก็บหนีติ
น้ำท่วมตาย ไอ้ฟืนเด้
ติ
ซุมาตั้งแคมป์ซุมาหาปลาค่ำกลางคืนเขาก็เอาไป
อ๋อ
เฮ็ดแนวดังฟืนดังไฟเนี่ย
เออมันเลยหมดพอดี
เออ
ป่าหญ้าก็งามดี
เบิ่งเอาหินเออ
นั่นน่ะเด้อผู้เดียว
ผู้เดียวแล้ว
แม่นหยังนี่ก้อนหินข้อยละว่ามันควาย
ผู้สาวผู้ชายอีกต่างหากเด้อเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงไปไสเบิดมื้อนี้บ่เห็นผู้หญิงเลย
ยิงเข้าในเมือง กำลังไป
<laughs> นี่ก็ผู้ชายนั่นนั่งดีดกีตาร์เล่นผู้เดียวน่ะ
เออเอ้า ผู้เดียวอิหยังวะ
เทิงก้อนหินนั่นน่ะ
เออคือน่าสงสารแท้ ไม่มีคู่เลย
มันเป็นมื้อแปลกๆเด้อเดี๋ยวนี้บ่เห็นผู้หญิงแหมมื้อนี้แหม เบิ่งขี่รถมากลุ่มนี้มีผู้ใดนี่ ผู้ชายทั้งนั้น <laughs> บ่มีอันนี้ย่างมาผู้หญิงผู้ชายนี่ก็ได้เอาเบิ่งดูนี่
บ่มีคนสอนได้เลย ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายตินั่น มันเบิดประโยชน์แล้วบอกผู้ชายมันคือบ่ <laughs> ผู้หญิงกันไปไสเบิด
คืออยู่ จำเป็น
ขี่รถผู้เดียวอยู่เราฟังเขื่อนผู้หญิงผู้ชายบ่เนาะผู้ชายเด้เนาะ
อืม
อืม
ผู้หญิงเฮ็ดกับข้าวกับปลาท่า
เฮ็ดกับข้าวกับปลาถ่าไข่ต้วนบ่กินเหล้าเมาถ่า
วิวงามงามค่ะ กลับไปซุมานี่ก็ต้องไปหาให้เขากินล่ะไปเมี้ยนฮาก <laughs> โอ้ยบรรยากาศแหม อืมแดดก็บ่แดดเพราะว่ามีขี้ฟ้า โอ้บรรยากาศดีดี
แดด แหลมๆ
บรรยากาศดีมากเลยป๊าดโถ
ครับ บรรยากาศตอน บ่ายๆแลงๆก็สิประมาณนี้พี่น้อง เขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับ เขาเอิ้นท้ายเขื่อน นักเอิ้นท้ายเขื่อนเด้อหม้องนี้เด้อ ท้ายเขื่อนทาง บ้านภูเขาวง ถ้าเป็น ฝั่งทางนั้นก็ เอิ้นบางแสนสองนะครับฝั่งทางนั้นตรงข้ามเลยนะครับบางแสนสองพู้น เห็นพ่อริมลีเนี่ย นะครับ เป็นฝั่งนี้ฝั่งภูเขาวงฝั่งผลคือบางแสนสองอยู่อำเภอภูเวียง ครับภูเวียง ก็สิประมาณนี้พี่น้อง สดใสอยู่